รู้จักอาร์ตพนิตนาฏทายาทคนเดียวของโฉมฉายเก่งมากฝีมือ วงการบันเทิงสุดอาลัยกับการสูญเสียอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมืออย่างแม่แอดโฉมฉายฉัตรวิไลหลังป่วยมาพักใหญ่ทั้งนี้กำหนดการพิธีไว้อาลัยตามประเพณีศาสนาคริสต์จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ คริสตจักร อภิสุทธิสถานมูลนิธิปันรักเปี่ยมเสี่ยมและวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจะมีพิธีฌาปนกิจณวัดพระศรีมหาธาตุ บางเขนและเป็นที่ทราบกันว่าแม่แอดโฉมฉายมีทายาทหนึ่งคนคืออาพนิตนาฏซึ่งปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปีเก่งและแกร่งไม่แพ้คุณแม่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นเรียนต่อระดับปริญญาโทสาขา Cultural Management มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นอกจากนี้ยังอาจารย์พิเศษสอนมหาวิทยาลัยระดับประเทศและได้ไปศึกษาต่อสาขา History of Theater and Drama ที่ University of Rome La Sapienza อีกด้วย ด้านวงการบันเทิงเธอคืออดีตบรรณาธิการข่าวบันเทิงเป็นพิธีกรรายการปัจจุบันเป็นผู้จัดละครโดยผลงานเรื่องล่าสุดคือววรรักทางช่องสาม ซึ่งได้มาแม่แอดมาร่วมแสดงในเรื่องด้วย